มายื่นให้กับกกตเพิ่ม
Je ne vais pas parler.
พี่เป็นไงบ้างเมื่อกี้
เป็นไงบ้างคะ
พี่แต่วันนี้เป็นไงบ้างคะกกตถามอะไรบ้างคะกกตถามอะไรบ้างไหมคะ
เราเราได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับท่าน
ไม่เป็นไร
คะ
มันมั่นใจไหมคะวันนี้
มั่นใจไหม
Je ne peux pas parler.
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
Pourquoi il est sécuritaire? Il est important, important, il est
แปลว่า
แปลว่า
il est personnel.
ท่านพูดอีกเดี๋ยวหนูไปแปลเอง
อืม
วันนี้ได้ได้ได้เตรียมหลักฐานอะไรมายื่นให้กับกกตเพิ่ม
Je ne vais pas parler.
อะไรของมึงวะอ่ะปัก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 เล่อะไรปัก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 เล่ อันนี้มันเหมือน เขาไม่อยากจะพูดกับนักข่าวหรือว่า เป็นการด้อยค่านักข่าวว่ากูพูดภาษาฝรั่งเศสมึงจะฟังรู้เรื่องไหมหรือยังไง เพื่อนๆช่วยบอกหน่อยเถอะงงกับเขาเหลือเกินแล้วก็ยิ้มโอ้ยโหยิ้มแบบกวนๆยังไงก็เออ ปักปักปักเล่ปัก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 เล่ เออ จะเห็นหลายคนบอกบางคนก็บอกอ๋อแปลว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอาเพื่อนๆช่วยมาแลกเปลี่ยนกันนะฮะว่าไอ้ปัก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 เล่เนี่ยไอ้ของตัวตึงของสวเนี่ยเขาหมายถึงอะไรวะใช่ไหมอ่า มาแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า